สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับเช้าวันเสาร์นะครับก็จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองครับ ก็มีหลายคู่ให้ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแอสตันวิลล่านะครับทำได้แค่เสมอกับเชฟยูไนเต็ด1-1นะครับ ไปต่อที่กัลโช่เซเรียอากันบ้างนะครับ ผลการแข่งขันเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ซาสซูโอโลแพ้เจนัว1-2 เอมโปลีแพ้ลาซิโอ0-2มอนซาแพ้พีอ0-1ซาแลนิตาน่าเสมอกับมิลาน2-2ไปต่อที่ฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกนะครับผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับอุราวะเรดแพ้อัลอาลี2-4แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะฟูริเนนเซ่4-0ไปกันต่อที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสวอนซีชนะเบตัน2-1บริสตอลซิตี้ชนะฮัลซิตี้3-2สรุปทุกคู่ ทุก แมตช์นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ